และภาพที่เห็นก็ทำให้หัวใจของเขาแทบหยุดเต้น ใต้พื้นดินนั้น มีไหดินเผาใบใหญ่ฝังอยู่ครึ่งใบ ปากไหถูกปิดด้วยผ้าสีขาวที่เก่าจนเหลืองกรอบ คุณพงษ์ตัดสินใจขุดมันขึ้นมา และเมื่อแกะผ้าที่ปิดปากไหออก ของเหลวสีดำข้นหนืด ก็ส่งกลิ่นคาวคลุ้งออกมา ภายในไหใบนั้นมีเส้นผมยาวๆจับกันเป็นก้อน เศษเล็บมือเล็บเท้า เศษผ้าขาวม้าเก่าๆ และตะปูโลงศพเจ็ดตัวที่ขึ้นสนิมเขียวกรั่ง วินาทีนั้น คุณพงษ์รู้ได้ทันทีว่า นี่ไม่ใช่ของธรรมดา แต่มันคือของทำคุณไสยอย่างแน่นอน และการขุดมันขึ้นมา คือการปลดปล่อยฝันร้ายให้ตื่นขึ้นอย่างเต็มตัว หลังจากคืนนั้น เหตุการณ์ในบ้านก็ทวีความรุนแรงขึ้นราวกับนรกแตก เสียงลากเท้าและเสียงเคาะดังขึ้นไม่เลือกเวลา เสียงผู้หญิงร้องไห้คร่ำครวญดังมาจากทุกมุมของบ้าน บางครั้งก็ได้ยินเสียงกระซิบเรียกชื่อพวกเขาจากข้างหู เงาดำเริ่มปรากฏตัวให้เห็นอย่างโจ่งแจ้ง เคลื่อนไหววูบวาบไปตามผนัง ราวกับจะคืบคลานเข้ามาหา เหตุการณ์ที่เลวร้ายที่สุดเกิดขึ้นกับคุณเมย์ คืนหนึ่ง เธอลืมตาตื่นขึ้นมากลางดึก และเห็นผู้หญิงผมยาวคนนั้น นั่งหันหลังอยู่ที่ปลายเตียง ร่างของเธอเปียกโชก ผอมจนเห็นซี่โครง แล้วร่างนั้นก็ค่อยๆหันกลับมา ใบหน้าของเธอเน่าเฟะ ดวงตากลวงโบ และกำลังยิ้ม ปากของเธอฉีกกว้างจนถึงใบหู คุณเมย์กรีดร้องไม่ออก ได้แต่จ้องมองภาพนั้นจนสลบไป